ฮัลโหล สวัสดีครับผม ก็วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีกันต่อนะครับผม ก็วันนี้ ก็จะบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าให้ฟังเป็นเพื่อความบันเทิง เรื่องแต่งเรื่องโม้ก็ว่ากันไปนะครับ อย่าคอมเมนต์หยาบคายกันก็แล้วกันนะครับ ใครอยากฟังก็ฟัง ใครไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟัง กดปิดได้ ไม่ได้บังคับนะครับผม โอเค ก็เรื่องนี้ก็จะอัปเกรด ชีวิต สตอรี่ของผมต่อจาก เรื่อยๆมา บางทีเห็นผมหายไปเป็นเดือน เพราะว่าจริงๆผมก็มีเรื่องเล่านะ แต่ว่าผมยังไม่ได้เอามาเล่าแค่นั้นเองอะ บางทีผมอาจจะทำงานเล่นเกมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ บางทีเรื่องมันนิดเดียวอะ ผมก็เอามาเล่ารวมๆกัน เหมือนกันนะฮะ เอามาเล่ารวมๆกันแบบให้มันเป็นแบบ เป็นเรื่องยาวไปสัก10 นาทีอะไรประมาณเนี้ย ขั้นต่ำอะ ผมจะพยายามรวบรวมเรื่องประมาณนี้นะครับ โอเค เริ่มต้นเลย เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาเนี่ย <coughs> ปีใหม่มาเนี่ย ชีวิตผมก็ใช้ชีวิตอยู่แบบทั่วไป แต่ช่วงหลังนี้ผมไม่ค่อยได้นั่งสมาธิอุทิศบุญกุศลสักเท่าไหร่นะครับผม เจ้าประกายฟ้าตัวกุมารของผมก็ ช่วงหลังก็จะเริ่มออกมาให้ผมเห็นบ่อยๆ เวลาผมอุทิศบุญส่วนกุศล ผมก็จะทำบุญให้ลูกด้วย เพราะว่าผมก็รับเป็นลูกคนหนึ่งเหมือนกันนะ ในการดูแล คือ ผมก็บอกกับลูกๆผมทุกคนนะว่า <coughs> ไม่ต้องตอบแทนผมให้โลกให้หวยให้อะไร หรือว่าต้องไปเป็นตัวตายตัวแทนของพ่อนะ ก็ ขอให้ลูกๆอ่ะ เป็นคนดีของพ่อก็พอ เป็นเด็กดี เป็นเด็กน่ารัก เล่นอะไรก็เล่นเงียบๆ อย่าไปเล่นให้คนเห็น หรืออย่าไปชวน คนเป็นมาเล่นด้วย เพราะว่าเราเคยเห็นมีพวกข่าวอะไรเงี้ย พวกผีเด็กอะไรเงี้ย ชอบบางทีไปเล่นกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เด็กมันก็จะชวนเล่น คือถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กมันเห็นเราก็ให้ไปบอกว่าปฏิเสธ บอกว่าพ่อมาให้เล่น แค่นั้นจบ <coughs> เพื่อไม่ให้เด็กคนนั้นอ่ะเหมือนจิตเปิดด้วย อันนี้ผมก็สั่งกุมารประกายฟ้าไว้ แล้วก็เจ้าลูกไผ่แก้วก็ยังพูดไม่ได้ เพราะว่ามันก็ยังเด็กอยู่ มันก็อายุปีหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็เวลาผมอุทิศบุญช่วงวันเกิดอ่ะ ก็คือ บุญของผมที่ผมให้เขาไปอ่ะ <coughs> มันก็ออกมาเป็นเค้กเลยนะ เป็นเค้กเป็นก็เห็นเขาจัดเป็นปาร์ตี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ปาร์ตี้แบบผีๆอ่ะ ก็กินกันแบบครอบครัวมีความสุขระหว่างแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็ได้อุ้มมั่งอะไรมั่งนะครับผม แล้วเวลาผมนอนก็มานอนกับผมมั่ง <coughs> แต่ช่วงหลังก็ดีหน่อย เวลาผมทำงานสายๆหรือผมลืมอะไร เขาก็จะปลุกผม ก็จะมาเขย่าตัวผม แต่ไม่เรียกผมนะ ยังเหมือนยังพูดไม่ได้เจ้าไผ่แก้วก็จะมาเรียกผม ว่าพ่อตื่นอะไรเงี้ย จะไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย ก็ถ้าสมมุติว่าเราจะออกเที่ยวตอนตีห้าอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ตื่นเงี้ย ลูกก็จะปลุก ปลุกเราขึ้นมา <coughs> ส่วนช่วงหลังมาเนี่ย ช่วงหลังชีวิตผมช่วงเนี้ยคือเวลาทิพย์กับมะลิสัมผัสผมอะผมก็จะเฉยๆนะ ร่างกายผมแบบปกติมากเลยมันก็จะเย็นๆในส่วนที่เขาสัมผัสแต่ว่าในก็แต่ถ้ามีเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกว่าให้ผมไปล่าท้าผีผมไม่เอานะผมไม่ชอบ แบบท้าทายพวกสิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้นะผมไม่ชอบท้าทายผมชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแล้วก็สงบสงบเหมือนภูตผีเขาบางคนเขาชอบแบบเรียบง่ายสงบสงบ แต่ว่าบางทีเราก็ไปก่อกวนเขาอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่ส่วนตัวผมก็ชอบแบบงั้นเรียบง่ายและสงบสงบนะ แล้วเวลาผมนอน มีช่วงหนึ่งคือผมก็เริ่มช่วงปีใหม่มาเนี่ยก็คือผมก็เริ่มนอนแล้วก็จะมี เงาดำๆร่างหนึ่ง <coughs> ลอยอยู่บนที่นอนซึ่งผมก็นอนอยู่นะครับผมแล้วก็ คือผมมีสติตื่นลืมตามองไม่เห็นแต่พอหลับตามองเห็น งงตรงนี้แหละ ก็เป็นเงาดำๆเป็นร่างผู้ชายใหญ่ๆมายืนอยู่ข้างบน ไม่ใช่ยืนแบบเป็นท่านอนอะท่านอนเดียวกับเราอะแล้วเขาก็ล้มแล้วเขาก็ ร่วงลงมาใส่ร่างผม ทันทีที่เขาใส่ร่างผมปุ๊บตัวผมชาไปหมดทั้งตัวเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะผมก็กลัวว่าผีมันจะสิงอะไรเงี้ยผมก็ไม่ชอบไงก็พยายามสะบัด แต่ กล้ามเนื้อตัวที่ผมตื่นขึ้นมาขยับตัวน่ะคือมันไม่รู้สึกเลยแม้กระทั่งเราเอามือ จิกผิวอะ ด้วยความชาของร่างกายอะ มันไม่รู้สึกเจ็บเลยนะไม่ว่าเราจะจิกส่วนไหนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จนผมแบบ พยายามพูดแล้วเวลาพูดออกเสียงอะคือผมก็พูดปกติแต่การกระดกลิ้นของผมอะกลายเป็นว่า ลิ้นเราไม่ได้สัมผัสถึงความเจ็บอะมันก็เลยเหมือนกับว่าฟันบนกับฟันล่างอะเรากัดลิ้นตัวเองจนเลือดเลยอะ กัดลิ้นจนเลือดเลยสองฝั่งเลยอะ คืออันนี้ไม่เกี่ยวกับผีนะแต่ว่าเป็นตัวผมเองอันนี้ผมก็จะไม่โทษเกี่ยวพวกผีนะอันไหนบอก อันไหนแบบไหนที่ผมสัมผัสกับเขาผมก็จะอธิบายเกี่ยวเรื่องสัมผัสแต่ว่าผมจะไม่ได้ว่าอะไรพวกเขานะ ก็คืนนั้นผมก็ตัวชาไปทั้งตัวทีนี้พอหลังจากตัวชานั้น ทีนี้มะลิกับทิพย์มันก็ตื่นตื่นน่ะดูตื่นนะมันก็มองหน้าเราเราก็มองหน้าเขา คือมองตาเปล่ามองไม่เห็นแต่เหมือนจิตอ่ะมันบอกว่า เขานอนอยู่ตรงนี้แล้วก็ทิพย์อ่ะอยู่ตรงปลายเตียงพยายามจับขา แล้วที่เขาจับแล้วพอตัวผมเริ่มหายชาน่ะคือเวลาทิพย์เขาจับขาผมเนี่ยปุ๊บเขาก็จับแบบนวดๆอ่ะ ส่วนที่เขาสัมผัสอ่ะก็จะชาไปหมดเลย ชาไปหมดเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันชาไปหมดทั้งตัวเลยชาในส่วนที่เขาจับผมนะ แล้วเวลาผมนอนอยู่ตะแคงอยู่อย่างเงี้ยก็มีผีตัวหนึ่งมาจับผมมาจับตรงหัวไหล่ ช่วงระหว่างตรงหัวไหล่ที่มือเหมือนมือสัมผัสน่ะก็ชาแบบไม่รู้สึกพอเขาเอามือออกไปก็หายชา นี่ก็เป็นความแปลกอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผม แต่ว่า <coughs> บางทีผมหลังๆนี้ผมก็ตื่นมาดึกๆมาดูเหมือนกันถ้าเกิดมันมีเสียงอะไรแปลกๆเงี้ย อย่างเช่นน้องเขาเล่นไอ้พวกปืนเลเซอร์อ่ะคือผมไม่ได้ซื้อของเล่นให้กุมารอะไรเหมือนที่คนอื่นซื้อให้นะผมแค่มีขนมนมเนยแล้วก็ทำบุญให้ตามภาษาแบบเลี้ยงแบบ เหมือนลูกเฉยๆอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้เลี้ยงแบบเหมือนเป็นภูตผีพรายใช้งานอะไรอย่างงี้ไม่เอานะผมไม่เอาผมไม่อยากให้เขาไปทำบาปทำกรรมผมอยากให้เขาแบบมีบุญเยอะๆแล้วก็ไปสู่สุคติแล้วก็ไปภพภูมิที่ดีแล้วก็หลุดพ้นแค่นั้นเอง สิ่งที่ผมทำบุญแล้วก็เจตนาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะผม ทีนี้ก็บางทีน้องๆเขาก็เล่นกันยิงปืนเงี้ยมันก็ เสียงดังอ่ะ <coughs> เสียงดังจนผมตื่นอ่ะพอผมตื่นปุ๊บเขาก็หยุด แล้วผมก็บอกว่าเอ้ยอย่าเล่นเสียงดังเพราะคือพ่อเป็นมนุษย์อ่ะ พ่อก็ต้องนอนตอนคืนนะอะไรเงี้ยเขาก็เงียบ ทีนี้เขาก็จะไม่เล่นเสียงดังอีกเลยเขาก็จะเล่นเงียบๆอะไรอย่างงี้บางทีก็มานอน บางทีไอ้เจ้าประกายฟ้าบางทีก็ เข้าเข้าออกออกจากหุ่นตัวนั้นอ่ะหุ่นกุมารอ่ะคือวิธีการเข้าเข้าออกที่ผมเห็นก็คือก็เหมือนสเกลตัวเข้าไปเข้าไปสิงแล้วก็ออกมาเดินเล่นมั่งแล้วก็เข้าไปอยู่ที่เดิมอะไรประมาณเนี้ย ที่ผมเห็นนะครับ <coughs> แล้วก็จนมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พอหลังจากนั้นน่ะ ผมก็เหมือนได้ยินเสียงเปาะแปะเปาะแปะแบบเป็นโคตรน่ารำคาญเลย ไม่รู้ว่าเสียงเกิดจากอะไรเหมือนกันพยายามหาสาเหตุมันเสียงมันดังอยู่ใกล้ๆเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงเปาะในห้องน้ำออกมาที่เตียงก็ได้ยินเสียงเปาะเหมือนไม้ลั่นอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ เป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการยืดหยุ่นของหด ไม้อากาศมันร้อนอากาศมันเย็นก็ว่ากันไปอันนี้ก็ใส่ทฤษฎีนี้ไปแล้วกัน เพื่อลดความรำคาญของภูตผี แล้วก็ ทีแรกผมก็เคยพิสูจน์ว่า เป็นเพราะผีเปล่าวะเราก็เอาเจ้าตอนนั้นก็รู้สึกโกรธไอ้เจ้าประกายฟ้า ก็เอาเจ้าประกายฟ้าไปไว้ที่รถไม่ให้เข้าห้องเลย แต่เสียงมันก็ยังอยู่นะทีแรกมันก็เงียบไปเลย เงียบไปนานมากแล้วก็ยังอยู่เลยนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร แล้วเจ้าประกายฟ้าก็ มาหน้าประตูพ่อหนูขอเข้าห้องได้ไหมเราก็เลยไม่สนใจนอนต่อไปคืนนั้นเพื่อพิสูจน์ว่าเสียงเนี้ยเกิดจากอะไรเขาเรียกว่าจับโจร จนมาเมื่อคืนวานก็คือประมาณวันที่8มกราคมปี64เนี่ยก็คือ ผมก็นอนตอนกลางวันเนี่ยแหละแล้วก็ ทีเนี้ย คนผู้ชายคนนั้นอ่ะก็มาเข้าฝันผมมาบอกว่าไปแล้วนะแล้วผมก็เจอตังค์5 บาทแล้วผมก็วางไว้ที่ตรงเตียงนอนของผม ตังค์อันเนี้ยเป็นเงินปากผีนะไม่ใช่เป็นเงินที่แบบว่าเราใช้จ่ายอ่ะ <coughs> ก็คือเงินพวกผีเมื่อเราตายไปเราก็จะมีเงินพวกนี้อยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับการทำบุญของเรา <coughs> แต่บอกเลยว่าการทำบุญของเราอ่ะ ทำบุญเมื่อคนตายไปแล้วอ่ะเงินทองเหล้าชื่อเสียงอะไรนะไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่มีค่าอะไรเลยสิ่งสำคัญของการ การได้บุญก็คืออาหารความดียิ่งมีความดีเยอะ เขาก็จะกำหนดภพภูมิเราที่ดีขึ้นถ้าเรา มีอาหารเยอะเราก็ไม่อดมีน้ำกินมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ทีนี้ชายพอมาเข้าเรื่องต่อนะทีนี้ชายคนนั้นก็เลยบอกว่าผมไปแล้วนะครับ ผมไปแล้ว พอเขาไป ก็บอกแล้วเขาบอกเอ้ยเจอตังค์5 บาทว่ะผมก็เห็นละว่าผมก็เจอเหมือนกันไอ้5 บาทเนี่ยผมก็เจอเหมือนกันแล้วผมก็วางแล้วเขาบอกเอ้ยเจอตังค์5 บาทเหรอขอแล้วกันนะ ก็เอาไปสิ ผมก็เอาไปสิไม่ว่าอะไรเขาก็หยิบไอ้5 บาทแล้วก็ไปเลยพอไปหลังจากนั้นเสียงนั้นก็ไม่มีอีกเลย ทีนี้ก็รู้แล้วว่าเสียงมันเกิดจาก อะไรอาจจะเป็นเพราะชายคนนั้นก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเพราะไม้รัดอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ตอนนี้คือเสียงในห้องนี้ผมไม่มีละผมอยู่คอนโดนี้มาประมาณเกือบ10 ปี ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรยกเว้น ห้องข้างบนมันจะ บลักกักกัน เตียงมันก็กระทบกัน กระทบกับไม้อะไรเงี้ยมันก็จะเสียงดังบางทีตีสี่ตีห้า มันคงเงียบแล้วมั้งมันก็เลยเอาก็เสียงดังอันนั้นเราพอเข้าใจแต่ถ้าเกิดมีเสียงอะไรผมก็จะตื่นเพราะว่าผมจะตื่นมาดูพวก เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งของผมในการป้องกันพวกไฟไหม้ไฟช็อตอะไรพวกนี้ก็ว่าไปมันเป็นการฝึกผมมาตั้งแต่เล็กเพราะว่าสมัยก่อนผมนอนอยู่ริมแม่น้ำไงเวลางูเลื้อยขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยผมก็จะตื่นมาดูแล้วก็จะไล่งูออกไปถ้าเกิดเรานอนขี้เซา เราก็อาจจะโดนงูฉกตายได้นะครับผมหรือว่ามีแมลงอะไรขึ้นมาในบ้านโดนลากไปกินในน้ำ ลงน้ำไปกินเราก็ตายแบบไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้น <coughs> มันเป็นสิ่งที่ผมแบบ ฝึกมาตั้งแต่เด็กแหละคือเวลาผมนอนอะไรได้ยินเสียงป๊กปักหรืออะไรตายมาขึ้นมาเงี้ยคือผมจะได้ยินเสียงแล้วผมก็จะไปมองหาดูว่า มันคืออะไรแค่นั้นเองนะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าจะได้ป้องกันเหตุต่างๆไม่ได้เกี่ยวกับผีนะนี่แต่ว่ามันเป็น skill ติดตัวมาจนถึง ตอนโตตอนนี้คือพอได้ยินเสียงผีแบบผมก็จะมองเห็นแบบเร็วมากเลยบางทีก็เดินผ่านไปมั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ คือเขาก็ใช้ชีวิตของเขาผมก็ใช้ชีวิตของผม ผมไม่ท้าทายไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาเขาก็ไม่ท้าทายผมก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับผม <coughs> ทีนี้ก็เรื่องก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่า มันยังไม่จบเท่านี้อันนี้ก็เป็นเรื่องระหว่างช่วงปีใหม่เนี่ยก็คือประมาณอันนี้ขอย้อนไปสักนิดหนึ่งอันนี้เรื่องทั่วไปจบละอันนี้เป็นเรื่องสั้นๆอีกหนึ่งเรื่องที่ฝันอยู่2 คืนนะฮะ ก็คือคืนแรกประมาณต้นปีใหม่อ่ะปีใหม่เดี๋ยว ขอดูวันที่แป๊บหนึ่ง ปีใหม่มันจะประมาณวันที่2วันเสาร์ที่2วันเสาร์ที่2 มกราเนี่ยแหละ คือฝันว่าได้ขี่จักรยานไปกับเพื่อนคนหนึ่งผู้หญิงเอ้ยผู้ชายแล้วผมก็เป็นคนซ้อนท้าย แล้วพอฝันนั้นอ่ะ ขี่จักรยานไปเพื่อนคนเนี้ย ก็จอดจักรยานแล้วก็นอนเปพร้อมกับทองคำในกระเป๋า <coughs> ซึ่งเพื่อนคนเนี้ย เหมือนฝันตอนแบบฝันมันสั้นมากเลยว่าเพื่อนคนเนี้ยไปขโมยทองมาเว้ย ไปขโมยทองนั้นมาแล้วเราก็ไปร่วมหัวขโมยกับมันเฮ้ย เอาอย่างนั้นเหรอ บางทีความฝันเราก็ไม่สามารถบังคับได้นะเพราะว่าบางทีเหมือนว่าเขาต้องการจะเล่าเรื่องให้เราไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเราก็ต้องตามน้ำไป แล้วทีนี้ <coughs> พอไปขโมยทองมาเสร็จปุ๊บอีกเพื่อนอีกคนก็นอนเปลแล้วก็อยู่กับทอง แล้วทีนี้ผมก็เลยเหมือนกับว่าฝันมีผีมา 4-5 คนแล้วก็บอกว่า มาคุยกันแบบมาคุยกับผมบอกว่า ขอให้เลิกเล่นหวยได้ไหม อะไรแบบเนี้ยผมก็บอกว่า เอ้ย จะให้ผมเลิกเล่นได้ไงล่ะผมไม่ได้ขอเลขจากผีเลยนะผมก็เล่นเลขตามที่ผมมองเห็นอย่างเช่นเห็นรถทะเบียนผีขับผมก็แทงไปเห็น เลขอะไรผมก็แทงไปเห็น มือกำลอตเตอรี่ผมก็แทงเลขไปก็แล้วผมก็บอกผมก็ไม่ได้ถูกทุกงวดนะถามว่าพวกผีนั้นให้เลขถูกไหมก็ไม่ได้ถูกทุกงวดนะมันก็มีถูกมั่งไม่ถูกมั่งนั่นแหละผมก็แล้วแต่เล่นบางทีผมก็ไม่ได้เล่นมีตังค์ผมก็ไม่ได้เล่น เล่น5 บาท10 บาทผมก็เล่นไปบางทีก็ซื้อลอตเตอรี่มั่งอะไรช่วงมีตังค์ผมไม่ได้เล่นแบบว่าซื้อลอตเตอรี่จนตัวเองไม่มีตังค์กินข้าวอันนี้ก็ไม่สมควรนะครับ ผมก็เลยบอกว่าผมจะไปเลิกเล่นได้ยังไงผมก็บอกเขาแล้วทำหน้าเศร้าๆแล้วเขาก็เดินไปแบบเหมือนเตือนเราอะ <coughs> บอกแล้วคือเขาขอไงให้ผมเลิกเล่นหวย พอเขาไปปุ๊บผมก็ตะโกนกลับไปเอางี้ถ้ามึงให้เลขถูกอะ เดี๋ยว อันนี้เล่าข้ามไปนิดนึงก็คือเพื่อนบอกว่าเขาจะให้เลขงวดสุดท้ายแต่ว่าขอให้เลิกเล่นหวย จะพาไปเอาผีตายโหงผมก็เลยบอกว่าไม่เอา ถ้าเอาเลขจากผีตายโหงไม่เอาผมไม่ชอบผมจะเล่นสนุกสนุกของผมเอง เลขผมก็หาเล่นๆตามเว็บตามอะไรผมก็เล่นตามแบบสเต็ปไปถ้าผมได้เลขจากผีตายโหงมาถามว่าผมแม่นไหม แม่นแต่ว่า คือไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะจริงไหมเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วก็ขอตามโชคตามลาภของเขาเขาอยากให้ก็ให้ไม่อยากให้ก็ไม่ต้องให้เราก็ไม่ได้บังคับเขาไงไม่ได้บังคับ เขาบางทีก็ถือมาให้ก็ไม่ถูกก็มีเนาะไม่ถูกก็มี เฉี่ยวก็มีผิดแต้ม2แต้มก็มีเยอะแยะไป ผมก็พูดประมาณนี้ แล้วทีนี้พอเขาเดินไปผมก็เลยตะโกนไปเอ้ยถ้าเกิดกูถูกหวยเดี๋ยวกูแบ่งทำบุญให้ 10% แล้วกันนะ แต่ตอนหลังพอในฝันบางทีมันตะโกนเพราะความโลภไงพอตื่นขึ้นมาเราก็เลยนั่งสมาธิบอกทีบอกว่ากูไม่ให้ละกูจะเล่นของกูเองถ้าถูกก็ถูกของกูเองไม่งั้นเดี๋ยวแม่งโมเมว่ะโมเมแบบว่าพอกูแทงหวยถูกแบบเหมือนเราไปซื้อถูกเองเงี้ยแล้วเขาก็โมเมว่าเขาให้เลขเราถูก แล้วเขาก็จะเอาให้เราบังคับให้เราทำบุญเงี้ยผมก็ไม่โอเคไม่แฟร์ไง แล้วเกิดสมมุติว่าเขาให้เลขผมมาไม่ถูกแต่ผมไปถูกเลขอื่นเงี้ยเขาก็ถือว่าผมถูกเป็นคนถูกหวยเหมือนกันนะ เขาก็จะโมมวยให้ผมทำบุญให้อันนี้ก็ไม่เอามันไม่ยุติธรรมว่ะผมก็เลยว่ามันไม่ยุติธรรมนะ <coughs> ผมก็เล่นไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวผมก็เลิกเล่นไปเองแหละ เรื่องหวยอ่ะเพราะตอนนี้ผมก็เล่นแค่แบบว่า พอมีพอใช้พอมีกินอ่ะอะไรประมาณเนี้ยถูกทีละหมื่นสองหมื่นอะไรแค่นี้ก็พอละ ไม่ต้องเยอะพยายามจะเคยซื้อจะถูกเป็นแสนแต่ก็ไม่ถูกนะ แต่ว่าไปออกอีกงวดหนึ่งเจ็บใจมากเลย <laughs> แบบนี้โคตรเจ็บใจเลยวะ แล้วก็เลขที่จะออกแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อก็มีเราก็ไม่ได้เล่นเพราะเราก็เล่นตามที่เรามีเงินในกระเป๋าเท่านั้นถ้าเราเล่นหวยเราก็จะไม่มีตังค์กินข้าว ผมก็เลยไม่ซื้อแล้วเลขนั้นมันก็ออกแล้วก็เสียดายแหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบอะไรกับมันมากมายนะครับผม อ่ะทีนี้ก็คือจบเรื่องตรงนี้ไปแล้วนะครับผม <coughs> แล้วก็ ระหว่างที่ผีคนนั้นน่ะไปอายุของผีตัวนี้น่าจะดูประมาณวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยประมาณ 17-18 นะฮะเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งเป็นคนหัวโล้นตัวสูงหน่อยน่าจะสูงได้สัก2 เมตรอะ สูงมากอะผมต้องแหงนหน้ามองที่ยืนฟังผมคุยอยู่แล้วเขาก็ บอกกับผมว่า เขาจะได้รับตำแหน่งใหม่แล้วนะตำแหน่งเจ้าป่าก็เลยอยากจะชวนไปงานกินเลี้ยง ไปงานรับตำแหน่งของเขาหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็บอกว่า ก็ได้นะ ก็เลยบอกว่าก็มีงานวันไหนก็บอกมาแล้วกันเดี๋ยวจะไปแล้วกัน คือเขาก็ให้ซองมาเป็นสีขาวแล้วก็ เปิดผมก็ไม่ได้เปิดซองดู ในฝันคือ ไม่ได้เปิดซองดูแต่พยายามนึกแบบเหมือนเปิดซองดูอะแต่ก็มันเป็นกระดาษสีขาวเพราะว่าเราไม่ได้เปิดดูวันนั้นถ้าเราเปิดดูวันนั้นเราก็จะเห็นข้อความวิธีการเห็นข้อความของพวกเนี้ยมันก็จะเป็นพวกแสงเราต้องมีสมาธิในการมองด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะดูข้อความพวกนี้ต้องมีสมาธิผมก็เลยไม่ได้สนใจ <coughs> อันนี้ก็เลยเหมือนกับว่าปล่อยผ่านไป พอปล่อยผ่านไปเสร็จมาอีกคืนหนึ่งปุ๊บเขาก็มารับเลยแล้วก็บอกเฮ้ย มีอะไรเหรอ ก็ให้การเชิญไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้มางานรับตำแหน่งโอเคแล้วก็เขาก็มารับเราก็ไปพอเราไปปุ๊บ ก็ทีนี้ก็ระหว่างที่ไปก็ขับก็เหมือนนั่งรถผ่านนี่ เขามารับเป็นรถเมล์นะ นั่งรถผ่านไปก็เห็นคนนอนนี่คนที่ไปขโมยทองอ่ะนอนอยู่ที่เปลอยู่ที่เดิมพร้อมกับกระเป๋าทองคำเห็นสีขาว สีขาวมากเลยแล้วก็มีคนคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอ่ะ มีผีตัวจะไปขโมยของมัน จะไปขโมยทองของมัน มันก็ไปแล้วเราก็ลงรถเมล์ไปดูเฮ้ยมึงจะขโมยเหรอ บอกไม่เป็นไรหรอกมันหลับอยู่ไม่เห็นหรอก แล้วก็มีความรู้สึกว่าผีตัวนี้มันก็เป็นเพื่อนเราเหมือนกันคือผมมีความรู้สึกว่าคือเกิดผีตัวไหนเข้ามาก็คือเป็นเพื่อนผมหมดอะถ้ามาดีถ้ามาไม่ดีก็มึงก็ไม่ใช่เพื่อนกูอะ ตรรกะง่ายๆของผมเลยนะไม่ใช่เพื่อนกูอะถ้ามึงตีกูกูก็ตีมึงอะอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้พอมันขโมยทองไปมันก็ไปงานนี้ด้วยพร้อมกับกระเป๋าทองคำ ไปกับงานขึ้นรถเมล์ตามผมไป พอไปถึงงานคือมันรถเมล์มันขับเร็วมากเลยนะระยะทางไกลนะที่เห็นทางไกลมากแต่รถเมล์มันขับประมาณแค่ประมาณ10วินาทีถึงละพอถึงลงมาในที่งานอะไม่ได้มีโหสกลำโพงอะไรทั้งสิ้นนะจะเป็นป่าทึบแล้วก็เป็นลานโล่งๆแล้วก็จะมีเป็นโต๊ะ กลมๆนั่งก็จะมีพวกผีต่างๆอ่ะนั่งอยู่เหมือนเป็นการรับตำแหน่งของเจ้าป่าเจ้าเขาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ลืมไปละ เหมือนเขาว่าจะรับตำแหน่งอะไรเกี่ยวกับเจ้าป่าในเขตที่เขาปกครองบริเวณนั้นอ่ะ แล้วทีเนี้ยระหว่างที่นั่นอ่ะคือพวกผีมันก็มีกินเหล้ามีอะไรแบบปกติอ่ะบนโต๊ะมันก็เหมือนจะว่างเปล่าเวลาใครอยากกินอะไรก็นึก แล้วอาหารก็จะมาอยู่ตรงหน้า คือคนนี้ชอบกินเหล้านึกถึงเหล้าเหล้าก็มาคนนึกถึงไก่อยากกินไก่ไก่ก็มาอย่างผมไปที่โต๊ะผมไปนั่ง ผมก็ไม่ได้นึกอะไรพอผมก็อยากกินมันก็มาอาหาร พวกข้าวยำไก่ก็มา ไก่ทอดก็มาน้ำอัดลมก็มาบริการให้ถึงโต๊ะอะไรประมาณนี้นะครับแค่เรานึกเองนะ ของพวกนั้นมันก็จะปรากฏต่อหน้าเรา แล้วทีนี้ผมก็ไม่ได้กินอะไร ก็เห็นของมันอยู่คนก็ ในงานก็กินปกติมีอยู่ประมาณ3โต๊ะแต่ละตัวผีผมก็จะอธิบายผีของแต่ละตัวนะที่ผมมองเห็นนอกนั้นเป็นเงาดำๆตาแดงๆโต๊ะผมก็จะเป็นลักษณะผอมสูง <coughs> สูงสักประมาณ5เมตรได้มั้งตัวหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งอ้วน อ้วนตาแดง แล้วก็กินเหล้า คนนี้จะเน้นเหล้ากับ แกล้มสีแดงๆแต่ผมไม่การันตีว่าอาหารสดหรือเปล่าเพราะว่ามันมืดอ่ะ แล้วทีนี้ ไอ้ตัวขโมยทองไปอ่ะมันก็ไป เอากระเป๋านั้นอ่ะไปให้เจ้าคนที่มาชวนผมมางานเนี้ย คือที่คนที่รับตำแหน่งเขาก็เดินมารับผมก็ขอบคุณที่มานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนั่นก็เอาทองไปนี่เอาไปโชว์ให้เขาดูพอไปโชว์ให้เขาดูแล้วจู่ๆมันก็เกิดอาการเหมือนเป็นคนบ้าเหมือนคนบ้าแหละเพ้อเจ้อ หัวเราะคนเดียว แล้วก็เต้นเหมือนคนเมาลงคนเมาแล้วก็ไปชนคนผีตัวอ้วนจนเขาก็รู้สึกโกรธมาก บอกว่ามึงทำอะไรแล้วผมก็เอ๊ะพี่ใจเย็นผมก็เลยบอกพี่ใจเย็นผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้ไอ้คนนั้นก็เลยบ้าไปเลยเหมือนแบบคนบ้าเหมือนกินเมาคานเดินไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนก็บอกว่าอ๋อเอ้ยไม่ใช่เจ้าของคนที่จัดงานก็บอกว่าอ๋อพอดีไปขโมยของเขามากฎของการเอาของของคนอื่นมาคือต้องมีการแลกเปลี่ยน อย่างเช่นคนที่ไปเอาทองกับเราอ่ะไปขโมยเขามาก็จริงแต่ว่าเราเอาของอย่างอื่นไปแลกกับเขาอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ผมก็เลยทองนั้นก็หล่นอยู่ตรงนั้นผมก็ไม่ได้สนใจแล้วทีนี้ผมก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวผมกลับไปนอนแล้วกัน กลับไปนอนที่ห้องแล้วกันผมก็พูดกับเขาแบบนี้ผมบอกว่างั้นก็โชคดีแล้วกันโชคดีแล้วกันแล้วผมก็ ระหว่างที่ผมเดินออกจากป่าไปเนี่ยมันเป็นที่แบบรกมากเลย รกมากๆเลยแล้วก็เดินเดินไปแล้วก็เหมือนฝ่าดงหญ้าไปแล้วก็เห็นไหลถนนเต็มทางเลย <coughs> เต็มทางเลยนะครับผมแล้วทีนี้ ระหว่างที่ผม เดินไปอ่ะผมก็เอะใจเอ้ย ไอ้นี่ เพิ่งคิดได้ว่าเอ้ยมึงไปขโมยทองเขามานี่หว่า แล้วทองมันไปอยู่ไหนวะสงสัยสักพัก กระเป๋าทองอันนั้นอ่ะก็มาอยู่ข้างๆผม กลายว่ามันเป็นภาพแบบสะพายข้างมาอยู่ข้างผมเอ้ามาอยู่ได้ไงพอโยนทิ้งไปมันก็กลับมาอยู่ที่ผม ซึ่งผมก็งงมากเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าพูดตามถึงตามธรรมเนียมของคนฝันเห็นทองก็คือ คนคนนั้นอาจจะได้ลูกชายนะครับผมอันนี้ก็บอกไปก่อนทองคำแท่งแต่ถ้าเกิดได้ทองคำเส้นก็จะได้ลูกสาวนะครับผมอะไรที่จับเกี่ยวกับทองเนี่ย จะได้ลูกชายที่แบบมีบุญวาสนาดีอันนี้เป็นเหมือนคำทำนายเกี่ยวพวกความฝันทั่วไปนะฮะอันนี้ก็แทรกนิดหนึ่งแต่ในกรณีของผมที่เป็นคนโสดมันก็ไม่ใช่ไง ระหว่างที่ผม เอะอะกับเรื่องทองนั้นน่ะแล้วผมก็แหกลงหญ้าขึ้นบนถนนปีนขึ้นไปอ่ะมันเป็นทางชันนิดหนึ่งก็เลยเราก็เลยต้องคลานแล้วก็ปีนขึ้นไปพอปีนขึ้นไปปุ๊บ จากถนนโล่งแล้วก็มีไฟหลายทางนะเป็นถนนเส้นตรงยาวปลายทางมืดตึ๊บแต่ว่าตรงที่อยู่ผมอยู่ก็จะเป็นทางหันกลับไปนี่ก็คือพวก เหมือนป่ามันปิดไปแล้วอ่ะป่ามันปิดก็จะเป็นพุ่มไม้ใหญ่ๆเส้นทางที่ผมเดินก็ไม่มีละ ทีนี้พอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีรถเมล์มา2คันจำได้ว่าเบอร์41เบอร์แรกวิ่งมา แต่ผมมีความรู้สึกในจิตใจผมเอ้ยไม่ใช่เบอร์นี้ว่ะกูจะกลับบ้านกูลาดพร้าว101กูก็ต้องนั่งสาย8สิวะสักพักสายเบอร์44มันจอดเว้ย มัน คือมันอยู่เลนซ้ายเลนซ้ายคือขับเร็วมันกำลังตีไฟเลี้ยวมารับผมแต่ผมบอกว่าไม่ใช่วะต้องเบอร์8สิวะสักพักมันก็ไอ้นี่มาเว้ย รถเมล์เบอร์8ก็วิ่งตามหลังมาแล้วมันก็ แซงขวามาจอดไอ้คัน4 4 41อ่ะมันก็จอดอยู่ตรงนู้นแล้วผมก็ขึ้นเบอร์8พอผมขึ้นรถเมล์เบอร์8ปุ๊บผมก็เหมือนกับว่าตื่นมาถึงที่ห้องแล้วผมก็ตื่นมากินน้ำแบบปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือ ถึงห้องเราแล้วประมาณนี้นะครับผม ก็ เรื่องที่ช่วงตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยก็คือมันมีประมาณเท่านี้แล้วครับผมก็โอเค ก็หมดละคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันหากมีอะไรอัปเดตหรือมีอะไรเพิ่มเติมหรือมีเรื่องเล่าฝันแปลกๆหรือว่าฝันแล้วเจ็บตัวหรือว่าไปเจอผีมาก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปเล่าให้ดูอีกที แต่ให้ผมไปล่าท้าผีผมคงไม่เอานะเพราะตอนหลังผมก็พยายามฝึกสมาธิ ทำบุญให้ลูกๆลูกๆกับเมียให้เขา มีบุญกุศลที่ดีแล้วก็ทำบุญให้ เมียด้วยอะไรอย่างงี้จะได้แบบ คือผมเป็นคนประเภทแบบชอบตอบแทนบุญคุณคนไงเพราะว่า หนึ่งผมระลึกชาติตอนที่ สมัยอยู่กับเมียได้ตอนที่ผมใช้ชีวิตอยู่กับเมียเมื่อชาติที่แล้วก็คือเมียผมดูแลผมดีมากคนสมัยก่อน เวลาทำงานเหนื่อยๆกลับมาก็ทำกับข้าวกับปลาแม้กระทั่งตายไปเป็นดวงวิญญาณไปแล้วอะ จิตใจของเขาและนิสัยของเขาก็ยังเหมือนเดิมก็ยังคงนิสัยดีแต่ถ้าเรามีอะไรที่เป็นอันตรายเขาก็จะปกป้องเราเท่าที่ปกป้องได้อย่างมะลิเนี่ยผมไม่ห่วงเพราะว่าเขาเก่งเขาเป็นนางไม้แต่ทิพย์เนี่ยเป็นผี ที่แบบบุญยังไม่เยอะไงแล้วเป็นผีที่อ่อนแอแล้วก็โดนคน อย่างที่เคยเล่าคลิปก่อนๆน่ะก็คือโดนตะลุงเนี่ย ข่มเหงเยอะจีบไม่ติดไงแต่ข่มเหงเยอะข่มทั้งจับมัดทั้งลากจะเอาไปผมต้องตามไปช่วยหลายทีละ แล้วก็โดนทรมานทรกรรม คือน่าสงสารมากเลยคือที่ผมเห็นก็คือน่าสงสารมากเลยนะแต่ทุกวันนี้คือพอ ชีวิตหลังที่เขาได้พบเจอผมเขาก็ มีความสุขดีนะแรกๆอาจจะไม่ค่อยถูกกันนะระหว่างมะลิกับทิพย์อะเวลานั้นก็มีการมีเอาศอกถองกันมั่งอะไรกันมั่งตามภาษาเมียน้อยเมียหลวงเมียสองคนนั่นแหละ ผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะมีอย่างเงี้ยแหละแต่ผมบอกว่าให้ใจกว้างเพราะว่า คือ ถ้าเกิดเขาเกิดไปเกิดน่ะเขาก็ต้องมีผัวเป็นคนใหม่ซึ่งไม่ใช่ผม ซึ่งผมก็มันทุกคนอาจจะมีชีวิตคู่ที่ดีอาจจะได้คู่ครองคู่สามภพหรือไม่ก็พอหมดชาตินี้ไปอีกชาติหนึ่งแล้วก็ได้เมียใหม่ผัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องเข้าใจแบบนี้ด้วยในเรื่องของโชคชะตากรรมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราอยากแบบมีบุญร่วมกัน หรือว่าอยากเป็นผัวเมียกันเราก็ทำตัวที่ดีต่อกันให้เรามีศีลเสมอกันแล้วก็มีบุญกุศลเท่าๆกันเผื่อ ท่านพญายมอ่ะจะ อนุญาตให้เราไปเกิดเป็นคู่กันก็ได้กันนะฮะถ้าเกิดเป็นคู่ชาติหน้าสงสัยจะมีเมียสองคนเลยเนี่ย <laughs> อันนี้ผมก็หยอกๆนะครับผม <coughs> โอเคก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ให้ฟังเป็นเรื่องเล่าเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับผม ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ หากมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับผม